วิศวกรรม Computer ครับ จับเวลาครับ
ในส่วนของรุ่นพี่ข้างหน้าที่อยู่ตรงสนามนะครับกรรมการบอกว่าไม่สามารถเห็นน้องๆสาขาของท่านได้เลยนะครับ ไม่ต้องนั่งก็ได้แต่กรรมการจะไม่เห็นถ้าไม่นั่ง ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือขอบคุณนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูคอบวิศวกรรม Computer อยู่ เรามีเวลาให้5 นาทีกับการโชว์ มีการเก็บมือด้วย
ทิมนมด้วยอุ้ยโทษครับ หัวครับหัวเลย
ค้างฮะค้าง คอบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะจะทำการโชว์เชียร์ ในลำดับต่อไป ถูกไหม อ๋อปวสอิเล็กทรอนิกส์ปวสอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
โอ้ยขาดปวดดอก
เย่รู้
รู้สึกว่านกกระยางจะแน่นอกไปหรือเปล่าครับ โอ้ยบ่น่าเสียว่ามีสโมสรผู้หนึ่งหลงเข้าไปในดงนั่นพ่อ โอ้โห
ทำได้ทุกอย่างแน่นอนครับ
ตั้งแต่รู้จักมาก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนี้เราจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นปวสอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เอาให้เต็มที่เลยลูก
โอ้จะเป็นเหตุคือเนาะ นี่คือว่าที่ครู Computer นะครับนี่ครับ นี่คือว่าที่ครูนะครับ ทำให้เรามองออกว่าอนาคตข้างหน้าของประเทศชาติเราจะเป็นยังไงนะครับ เอากลมลงไปกลมลง
งามมากนี่คือ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คอบอวิศวกรรม Computer ครับ
ปววิศวกรรม Computer ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 4 นาที 32 วินาที
โอ้โห เพื่อนน่ะยังว่าแล้วอีก เอาไปขึ้นเขาได้กับโปงอะยืมเขามาน่ะ
ต่อไปเป็นปวสอิเล็กทรอนิกส์